สวัสดีทุกๆคนนะครับผมอยู่กับช่อง epitizer กันอีกแล้วนะครับ อยู่กับ Terraria เป็น อี พี ที่ สิบแปด แล้วนะครับผมสำหรับ อี พี นี้เนี่ยครับพวกเราก็จะมาตี Pirate กันนั่นเองนะครับก็หลังจากที่ผมเคยสู้กับมันมาแล้วแหละนะครับหลายรอบอยู่แต่ว่าคือยังไงดีล่ะมันไม่ประสบความสำเร็จเท่าไหร่นะก็คืออยากมาตีให้เห็นอีกรอบหนึ่งนะครับโอเค งั้นเดี๋ยวผมขอ craft สิ่งสิ่งหนึ่งก่อนนะครับ ที่อยาก craft มานานแล้วนะครับ นั่นคือ Terra Spark Boot นะครับผม โอเค ผมเตรียมของไว้ประมาณนี้นะครับ เรามี Frost Spark Boot แล้ว แล้วก็มี Violent เอ้ย มี Obsidian Rose Obsidian Skull Lava Charm แล้วก็ Water Walking Boot นะครับ ประมาณสี่อันนี้แหละครับ นี่ฮะ ตอนอื่น craft เป็น Molten Charm ก่อนนะครับ ใช้สองอันนี้นะครับ โบ๊ะเข้าไปหนึ่งดอกครับผมฮะแล้วก็เอาสามอันนี้มารวมกันก็จะได้เป็น Lava Water Water อะไรประมาณนั้นนะฮะปึ๊บออกมานะครับ จะได้สองคู่นี้แล้วแล้วก็เอามาเป็น craft เป็น Terra Spark Boot นะครับผม โบ๊ะเข้าไป achievement ผมได้ไปแล้วนะ ของไอ้แบงค์มัน craft ไปแล้วไง ผมก็เลยได้ achievement ของมันมานะฮะ นี่ครับเดินยืนบนน้ำได้ครับ แล้วก็คุณสมบัติอีกอย่างหนึ่งก็คือสามารถลงลาวาได้นะครับเจ็ดวิทนไฟได้เจ็ดวิอะไรประมาณนั้นครับ เดี๋ยวจะพาไปสาธิตนะครับผมแวบลงมาฮะ นี่ครับผม ใช้สิ่งสิ่งหนึ่งนะครับ ที่เรียกว่า Demon Conch นะครับ ได้มาจากการตกปลาในนี่ฮะ ในใต้โลกนะครับผมนะผมได้เบ็ดนี้มาไงเนี่ย Hotline Fishing Hook นะครับ ได้มาจากการทำ quest นะครับผมยี่สิบยี่สิบห้า quest เป็นต้นไปนะครับ ของไอตัวนักตกปลานะครับผมนะใครที่ยังไม่ได้นะครับ ต้องหามาใช้แล้วครับ เป็นเบ็ดที่ดีนะครับเป็นเบ็ดอันดับสองเลยมั้งลำดับสองนะนี่เห็นไหมเราสามารถกันไฟได้เจ็ดวินะครับ ถือว่าดีมากเลยนะ โอเค ประมาณนี้นะครับผมก็คุณสมบัติของรองเท้าเราก็ได้แบบบอกให้รู้แล้วอะไรประมาณนี้นะครับผมเหลือแค่ต่อไปนะครับ เราจะไปสู้กันยังไงดีแค่นั้นแหละนะครับเดี๋ยวผมเตรียมพื้นที่ไว้แล้วนะครับ ไม่ต้องไปคิดอะไรมากนะครับ นี่ฮะ warp มาเลยนะฮะ arena นะครับ ประมาณนี้เลยนะครับ ตรงที่เราเคยสู้กับไอ้กอบบินเลยครับ ตรงเนี้ยก็ทุกคนน่าจะเคยเห็นนะครับ ถ้าได้ดู อี พี ก่อนๆมานะครับ โอเค งั้นเดี๋ยวผมขอเตรียม buff ด้วยนะครับ buff ไม่ได้อยู่ในนี้ว่าขอโทษกระเป๋ารกนิดนึงนะครับ ไม่ได้จัดเก็บเท่าไหร่นะ แต่ว่าผมก็จัดเก็บนะครับยาที่ผมต้องมีนะครับ มีเอา Night Potion หน่อยแล้วกันนะครับ ไม่รู้จะได้ใช้หรือเปล่านะครับ โอเค ต่อไปก็ Iron Skin นะครับ Swiftness Potion Regeneration Potion แล้วก็ไอ้ Dangerous Sense นี่มันจำเป็นไหมไม่หรอก Rage Potion Archery Potion นะครับ Life Force Potion Endurance Potion Ammo Ward Potion นะครับ โอเค คุณสมบัติก็ตัวนี้เพิ่มความเร็ว เอ้ย ความแรง แล้วก็ความเร็ว ยี่สิบเปอร์เซ็นต์ ของลูกธนูนะครับ แล้วก็ ฟื้นฟูเลือดนะครับนะ ก็คือแบบมันจะฟื้นฟูเลือดตรงนี้นะครับ regeneration นั่นเองครับ Swiftness Potion นะครับ เพิ่มความเร็ว ยี่สิบห้าเปอร์เซ็นต์ นะครับผม Iron Skin นะครับ เพิ่มเกราะ แปด ครับผม Night Potion ก็ทำให้สว่างขึ้นนั่นเอง Rage Potion นะครับ ก็เพิ่ม Critical สิบเปอร์เซ็นต์ นะครับผม ก็คือมีโอกาส Critical สิบเปอร์เซ็นต์ นะครับ แล้วก็ Wrath Potion นะครับ ก็เพิ่ม Damage สิบเปอร์เซ็นต์ นะครับผม Ammo Reservation Potion นะครับ มี ยี่สิบเปอร์เซ็นต์ ที่จะไม่ใช้ลูกกระสุนนั่นเองนะครับนะต่อไปก็ Endurance นะครับผม ก็ Reduce Damage ที่จะได้รับจากการไอ้ปะทะกับศัตรูหรือว่าศัตรูตีเรานะครับ มันก็จะลดลงไป สิบเปอร์เซ็นต์ นั่นเองนะครับ ต่อไปก็ Life Force Potion นะครับ เพิ่ม Life เนี่ย ยี่สิบเปอร์เซ็นต์ นะครับ ตรงนี้ฮะ ก็คือจากเลือดเรา สี่ร้อยเงี้ย จะเพิ่มเป็น ห้าร้อย อะไรแบบนั้นนะฮะ ถ้าเราเลือดเรา ห้าร้อย นะครับ ก็จะเพิ่มเป็น หกร้อย อะไรทำนองนี้นะฮะ โอเค ถ้าเพื่อไม่เป็นการเสียเวลานะครับ จริงๆก็ขอเสียเวลานิดนึงนะครับ พาไปดูนี่หน่อยนะครับ ที่ที่เราฟาร์ม อ่า Pirate Map นะครับ จะได้จากการที่เราตี monster นะครับ ที่อยู่แถวทะเลนะครับ ไม่ว่าจะเป็นตัวอะไรก็ตามนะครับ ถ้าตี monster ตัวนั้นได้ปุ๊บ มีโอกาสที่จะได้ Pirate Map มานั่นเองนะครับ นี่ฮะ ผมได้ Pirate Map มาตรงนี้นะครับ เดี๋ยวเก็บไว้นะครับ ตรงนี้ผมมีในกล่อง เอ้ย ผมมีในตรงนี้นะครับ เป็น biome corruption นะครับ ผมมาทำไว้นะไว้ไว้ตกปลาทำยานั่นเองนะ ก็อาจจะดูไม่ค่อยสวยเท่าไหร่ก็ต้องขออภัยนะ โอเค เปิด vault มาฮะ เปิด vault เปิด vault ออกมาแล้วก็ เอ๋ vault อยู่ vault หรือว่า money trough วะอ๋ออยู่ใน money trough นะครับ กดเลยแล้วกันนะครับ ไม่พูดพร่ำทำเพลงแล้วนะฮะ โอเค เราจะค่อยๆบอกสรรพคุณอะไรต่างๆไปนะครับ บอกอะไรต่างๆนะครับว่าตัวไหนได้อะไรบ้างนะครับ เอาละยิงมันก่อนแล้วกันนะครับ เปิดก่อนได้เปรียบไง เออ นะครับ โอ้ยิงไม่ค่อยแรงเท่าไหร่นะ เดี๋ยวขอขอได้ธงมันก่อนนะครับ แล้วก็ยิงมันแรงขึ้นแล้วนะครับ อ่าได้อันแรกมานะครับ เป็น Sailor Pants Pants นะครับ เป็น กลาเอ้ยเขาเรียกว่า <laughs> กลาสีเรือหรือเปล่านะครับ ไม่ไม่แน่ใจ มันกลาสีมันกัปตันหรือเปล่า โอเค ได้ผ้าปิดตามาใส่ก็จะเป็นอย่างนี้ ผมลูกตาหาย <laughs> โอเคฮะ เก็บไว้แล้วกันนะครับ แต่ตอนนี้ยังโอ้โห กัปตัน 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 โอ้โห ผมไม่ได้สังเกตเมื่อกี้ ไอ้แบงค์มันเล่นปาร์ตี้นะเมื่อกี้ <laughs> มากินยาปาร์ตี้ยับยับเลยนะ กัปตันมีโอกาสที่จะ drop ของนะครับ ก็คือ Lucky Coin ได้ บัตรได้การ์ดด้วยนะครับ แล้วก็ได้แหวนนะครับ นะ เยอะกว่าตัวอื่นนะครับ เยอะกว่าตัวธรรมดานะครับผมนะ แต่ว่า แต่ถ้าถ้าพูดถึงเรื่องที่มัน drop เยอะที่สุดหรือว่า drop มีโอกาส drop เยอะที่สุดนั่นก็คือ ต้องเป็น Flying Dutchman ครับ เรื่องของความตายนะฮะ รอเขาลอยอองตองอองตองมา ตอนนี้เขายังไม่มานะฮะ เปอร์เซ็นต์แค่นี้เขาก็ไม่มาแล้วครับ ธรรมดาครับ ตอนนี้ผมยังไม่ buff นะครับ ผมไม่อยาก buff นะ แต่ผมจะ buff ตอน Flying Dutchman มาฮะ คือน่าจะคุ้มกว่า เจ้าอ่ะ เฮ้ย ขวนก็ดีนะ ให้มาใกล้ๆแล้วข่วนอ่ะ แจ๋วอยู่นะ อ่า ตรงนี้ที่ผมทำไว้นะครับ มันสามารถเดินออกได้นะครับ แต่ว่าเดินเข้าไม่ได้นะครับ รวมถึงศัตรูก็ไม่สามารถเข้ามาได้ ยกเว้นตัวที่ทะลุกำแพงนะครับ กระสุนเอาก็ออกได้นะ นี่ วิธีการก็คือ เอ่อ วางนี่ครับ wood platform อย่างนี้นะครับ แล้วก็ใช้ค้อนทุบทีเดียวนะครับ ก็จะได้มาแล้วเห็นไหม อ่า ง่ายๆครับ จริงๆเขาใช้กันทั่วไปแล้วครับมันก็ดูเหมือนโกงนะเอาจริงๆเขาก็ไม่แก้ทีนะนะครับไม่ไม่ต้องแก้ดีแล้ว นะฮะโอเคครับสิ่งที่เราอยากได้ในนี้ก็มันมีอยู่นะครับแต่ว่ามันได้มีโอกาสได้น้อยมากๆเลยฮะสุดๆเลยครับก็คือ Lucky Coin นะครับ Lucky Coin คุณสมบัติของมันก็คือเวลาเราโจมตีศัตรูทีหนึ่งนะครับมันจะ drop เหรียญให้เราทีครั้งละหนึ่งเหรียญอะไรประมาณนั้นนะครับแล้วถ้ายิ่งตีรัวนะบอกเลยว่า มหาศาลแน่ครับเหรียญนะครับก็คืออยากได้แหละฮะแต่ว่าไม่รู้ว่าดวงเราจะพอหรือเปล่านะฮะอุ้ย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 โอ้เมื่อกี้ผมโดนยิงเหรอ เพราะมันเอาเรื่องอยู่นะ อ่ะต่อไปนะครับปักธงไปเลยนะครับเป็นของ Pirate Deckhand นะครับผมลูกมือหรือเปล่า เฮ้ยกัปตันมาทางนี้แบงค์ กัปตันมาทางนี้เออเอาละ กัปตันมาทางนี้ฮะ เราต้องระวังด้านนี้ไว้นะครับด้านซ้ายนะครับด้านขวาก็เคลียร์ไว้ข้างโล่งๆนะครับผมจะได้หนีทัน นะผมไม่รู้อะไรอย่างเดียวผมไม่รู้หรอกอะไรนะครับแต่ว่าผมจะหนี นะใครจะวัดก็วัดนะครับผมไม่รู้ผมหนี <laughs> โอเคครับพยายามอย่าตายเป็นพอนะครับเพราะว่าถ้าตายปุ๊บเนี่ยต้องเดินไกลนะครับไม่ได้ก็ต้อง warp มาหาแบงค์เนี่ยแหละเออขี้เกียจ warp เอาจริงๆผมว่ามันเปลืองนะครับเราไม่ควรจะมา warp เพราะอะไรแบบนี้นะฮะ เออ เงินเต็มเลยว่า ว่า ว้ายเอาละฮะอ่าตรงนี้นะครับเดี๋ยวอธิบายทีหลังว่ามันคืออะ what what บั๊กอะไรวะเนี่ยแบงค์พี่เจอบั๊กแบบเองเลยเว้ยบั๊กเรือแตกรัวๆเว้ยแล้วแบงค์เป็นไงบ้างเห็นปะเห็นเห็นบั๊กอะไรหรือเปล่า เอาเหรออ๋อพี่บั๊กนะ เอาละครับผมเจอบั๊กครับปัญหาผมจะตอนนี้
สุ่มบักแลคน
ผมไม่แน่ใจว่าใครเป็นเหมือนผมหรือเปล่านะครับแต่ว่ามันบั๊กอะ <laughs> โอ้ไม่ โอ้ย ไม่รู้ว่ามันเป็นเพราะอะไรนะครับบั๊กตัวนี้นะครับแต่ว่าผมทำอะไรไม่ได้เลยจริงๆแบงค์น่าจะเอา Flying Knight มานะแบงค์ไม่ก็ใช้โยโย่ออกไปยื่นๆเอาก็ได้ นี่ว่ามีโยโย่ปะ
มีอยู่
อ่าใช้โยโย่เลย ถ้าจะเอาตัวออกไปวัดก็ไม่น่าไม่น่าคุ้มนะครับบอกเลยอ่า Flying Dutchman มาแล้วเหรอมันมาตอนไหนวะหน้าผมยังไม่ตีกัปตันนะครับผมจะตีตัวนี้ก่อนผมจะเคลียร์ก่อนนะครับเผื่อได้หนีนะครับ ผมฮิวไม่ได้ ผมติดอันนี้อยู่สถานะไอ้ potion sickness นะครับ ลบยาเกินไปจน sickness เลยนะโอ้ยเอาละกัปตันตายซะ นะครับ วาย นี่ไงล่ะฮะ แบงค์ไปเอาอันนี้ไป Flying Knight มาไปก่อนที่จะมาที่นี่จัด Flying Knight มาหนึ่งหนึ่งบทเพลง
โอเวคอนใช่ไหม
<coughs> อยู่ในกล่อง ฮะเอาละกัปตันเรามาเจอกันหน่อย กัปตันกัปตันวิญญาณของกัปตันนี่ไงแล้วอย่าเข้าถึงตัวเราก็พอแล้วนั่นแหละฮะอุ้ยตัวนี้อันตรายเหมือนกันนะ แต่ว่าโดนไฟผมพอกตายไปนะ Frostburn ยังไงล่ะ เอาละยิงไปอู้อ้าว Deckhand ได้อีกแล้ว ได้ของ Deckhand อีกแล้ว Deckhand มาเยอะเกินไปเหรอ ทำไมได้บ่อยจังนะครับจริงๆผมอัดไปแล้วนะครับคลิปหนึ่งนะครับเป็นคลิปตี Pirate เหมือนกันนะครับ จะบอกบอกได้เลยว่าได้ relic มาเพียบเลยนะแต่ว่าคือยังไงดีล่ะ มันไม่เพียบพร้อมไงตอนนั้นผมให้ข้อมูลที่แบบไม่ค่อย มันมันให้ข้อมูลมั่วครับเพราะว่ามันเป็น hard mode ด้วยแหละนะครับข้อมูลใหม่ๆมันเข้ามานะครับผมก็เลยไม่รู้นะครับก็เลยศึกษาใหม่นะครับแล้วก็มาอัดใหม่อีกรอบหนึ่งนะนะครับผิดเป็นครูไงล่ะโอ้แต่แบบนี้ไม่เอา แบบนี้ไม่เอาผมมองไม่เห็นไอ้ pirate ไอ้เนี่ยคือเนี่ยผมไม่สามารถมองเห็นเขาได้ปุ๊บอะแล้วปัญหาของมันก็คือผมก็ยิงเขาไม่ได้ไงครับ
เอ๊ะ
เอออะไรเหรอ
หาไฟข้างในไม่เจอ
เฮ้ยมาแล้วมาแล้ว Flying Dutchman มาแล้วนี่ผมเห็นแล้วผมเห็นแล้วผมมองเห็นแล้วเอาละครับมันลง ฮะ อะไรเหรือแบงค์
ผม ไม่เห็นไม่เห็นไฟข้างใน
อุ้ย
ไม่เจอ
ไปเก็บ
ห้าไม่เจอ
ในกล่องคอลเลกชันหรือเปล่าโอ้ยเจ็บอ่ะเจ็บเจ็บเจ็บเฮ็ด อุ้ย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 
เข้ามาเลย
ไอ้บ้า ไอ้บ้านี่ มันเล่นมันเล่นเอาเรื่องอยู่นะ มันเล่นเอาเรื่องอยู่นะเกือบผมเอ้ยผมเกือบตายอะเอาจริงๆนะครับ โอ้ย นี่ไงแสบนักเหรอกด buff ไปเลยดินะครับรออะไรเรา เล่นผมแสบอยู่นะนี่เจอ Holy Ammo ไปลูกธนูศักดิ์สิทธิ์ไงแล้วไอ้พวกบาปโดนล้างด้วยธนูศักดิ์สิทธิ์ ไอ้พวกบาปแน่ได้ดาบมานะครับซึ่งก็ไม่อยากได้หรอก แต่ไม่เป็นไรครับได้มาเอาไปขาย ได้กำไรครับแบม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 เดี๋ยวผมจะไปหาคลิปของชาวต่างชาติอยู่นะครับว่าทำฟาร์มไอ้เจ้าไอ้นี่ยังไงนะครับฟาร์มของ Pirate นี่ยังไงนะครับ นะ จะเอาอีกอีกสักรอบก็ได้นะโอ้สำหรับกิจกรรมนี้เราได้มาหนึ่งแพลตินัมฟรีๆนะครับน่าจะเป็นของแบงค์ <laughs> จิกมานะครับไม่รู้ใช่หรือเปล่านะแต่ว่าผมได้มาหนึ่งแพลตินัมนะครับโอเคแบงค์ได้กล่องอะไรไหมเป็นกล่องสีทอง
เออไม่มี
เอาตกลงไม่มีจริงเลยนะครับโอเค
หมดละ <laughs>
อ่า เอาไงดีว่าก็คือ ผมจะเก็บของไงแต่ว่าผมไม่มีกล่องงั้นไม่เป็นไรครับเอากล่องไว้ในตัวเนี่ยแหละเอาของไว้ในตัวเนี่ยแหละนะเดี๋ยวพอไอ้ ได้กล่องนะครับเดี๋ยวค่อยได้เดี๋ยว <laughs> พอได้กล่องนะครับเดี๋ยวผมค่อยเอามาเก็บนะครับเมื่อกี้ผมเกือบตายเลยนะผมพยายามระวังที่สุดเลยนะครับโอเคเดี๋ยวผมไป save ไป save ตัวก่อนไม่ไหวไม่ไหวนี่ผม save โอเคครับผมได้ spawn point save ไปเรียบร้อยแล้วครับอ้าวแบงค์สุดท้ายไม่สามารถต้านทานของพลังไหวนะครับต้องสร้างที่ปิดกั้นเลยทีเดียวเชียวนะฮะโอเคครับเก็บเข้าไปนะครับเงินแพลตินัมผมมีเยอะอยู่เหมือนกันนะแกมันเกือบสามสิบแพลตินัมนะครับแต่เราจะทำฟาร์มปั๊มเงินอยู่เหมือนกันนะครับแต่ว่าตอนนี้ยังไม่ทำนะเพราะว่าไม่มีอุปกรณ์เพียบพร้อมนั่นเองนะครับอ่ะทำไมผมถึงเอาพยาบาลมาอยู่นะครับสองตัวเนี้ยทำไมต้องเอามาอยู่อ่ะพยาบาลอ่ะก็น่าจะรู้อยู่ครับว่าอ่าเอามาฮิวอะไรอย่างนี้ใช่ไหมแต่แล้วทำไมผมถึงเอาไอ้ตัวตะลุงหมวกแดงมาฮะเพราะว่า ผมเอามาเพราะว่ามาทำ pylon เฉยๆนะครับอ่าก็กฎของเกมนะครับ ถ้าตราบใดที่มี เอ็น พี ซี มาอยู่นะครับ ก็คือมันจะมีโจรสลัดมาบุกที่นั่นนะครับนะจะมีพวก invasion มาบุกนะครับ มันจะนับว่าตรงนี้คือบ้านนะครับ มันเห็นว่ามีบ้านคนมันก็จะมาบุกอะไรประมาณนั้นแหละครับ ตอนแรกผมแบบอืมมันทำไมมันไม่มาสักทีนะครับ จนได้ลองนะครับ เอามาอยู่ตรงนี้นะครับ มันก็เลยบุกมาเต็มเลยนะครับ ตอนแรกมันไม่บุกอย่างนั้น แล้วผมก็งงว่าตรงนี้มันจะไม่มาเหรออะไรอย่างงี้ Golden Piano ไว้ไหนดี ท่านผู้ชมชาวไทยครับ ต่อจากนี้นะครับ จะไม่มี F เขาเรียกว่า Special Effect ใดๆนะครับแม่งสุดยอดมากเลยมึงใช้ไอ้เนี่ย <laughs> โอ้มองไม่เห็นกัปตันแล้วเอาละเอาละมายิงเจาะเกาะเจาะเกาะนะครับปืนเจาะเกาะผมบอกเลยว่าดีอยู่นะเอาจริงๆนะครับทำ damage ได้ดีเลยนะครับนะแต่ว่าไอ้แบบนี้ไอ้แบบนี้ก็ไม่เอาไอ้แบบแต่ว่าผมมันคิดว่ามันเปลืองไอ้ไอ้กอดาร์ไปหน่อยนะครับยิงไปยิงไปยิงนกยิงนกผมยิงนกใช่ไหมเมื่อกี้มันจะไม่ติดทารุณกรรมสัตว์ใช่ไหมผมยิงยับเลยเมื่อกี้ก็ทำไงได้เลยครับเจ้านายมันทำตัวไม่ดีเองนะครับมันอยากมาบุกคนอื่นเอ้าเราเราเป็นคนเรียกมันมาเองนี่หว่าก็ช่างมันเถอะนะครับไอ้อย่ายิงนี่ไงมันยิงเรากลับแล้วไงยิงนกมันยิงนกมันจัดนะครับมันมาเหอดูเดือดเลือดพล่านกันเลยทีเดียวเชียวอ่ามาดิมาเอ๋ไม่อยากจะบอกว่าเหอเบ็ดใหม่นะครับ Pirate Deckhand banner อีกแหละ deckhand นะเยอะจังวะ Corsair banner นะครับ สมุนเรือนี่ไงลูกเรือลูกเรือใช่ป่ะไปไม่รู้ว่าตัวไหน Corsair นี่ Corsair ฮะตัวนี้โอ้ Pirate เอาละติด Pirate หน่อยนะครับเออเอออาหา Dead Eye มาได้ banner รัวๆจังหวะนี้ถือว่าดีนะครับถือว่าดีเมื่อกี้ไอไอตัวเนี่ย Flying Dutchman bug นะครับแต่ครั้งนี้หวังว่าจะไม่ bug อุ้ยโอ้ drop Pirate Staff นะครับของแบงค์มีแล้วใช่ไหม
ได้ไปแล้วได้ละ
เยี่ยนะครับแบงค์มันได้ตั้งแต่ครั้งที่แล้วแล้วนะครับตอนที่ผมอัดพลาดนะครับครั้งนี้ผมได้บ้างนะครับถือว่าเจ้าๆกันไปนะครับใช้เลยใช้เลยนี่ไงโจรสลัดฆ่าโจรสลัดมีจริงอ่ะเออให้มันฆ่าเองนะครับเอาละไปเลย เราไม่มีลูกเรือนะครับเออก็นี่ลูกเรือเราเราไม่มีเรือนะครับ แต่เรามีลูกเรือต้องพูดอย่างนี้เอาเรายิงแล้วฝั่งนู้นอันนี้กัปตันมาว่าอยู่กัปตันหายหัวไปไหนนี่ไงกัปตันไม่เว้นระยะให้ยิงนะครับถ้าเขาแบบเว้นระยะนะครับหรือว่าอยู่เฉยๆนะครับมันจะพกปืนขึ้นมานะครับเพราะฉะนั้นตี damage เรื่อยๆครับทำ damage เรื่อยๆนะครับกัปตันมันจะไม่สามารถยิงเราได้นะครับเพราะบางทีอ่ะกัปตันมันจะแบบมึงไม่ยิงกูกูยิงมึงแบบยังไงเอาปืนขึ้นมาไม่ทันนะครับโดนยิงรัวๆเลยประมาณนั้นแต่เขาเดินชิลมากเลยกัปตันท่าเดินเขาบางทีผมปักไฟหน่อยดีกว่านะครับมืดๆยังไงก็ไม่รู้แต่คุณดูไม่เห็นนะครับ ความสะดวกสบายของการชมคลิปนะครับเอาละยิง ผีมายังไงเนี่ย น่าจะเป็นโอ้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 ไอตัวนี้เอาเรื่องอยู่นะ น่าจะเป็นเดดอายนะเมื่อกี้ยิงผมนะ ไอตาบอดข้างล่างนะครับมันจะมีตัว เกิดอยู่นะเห็นไหมมันจะมีพวกโจรสลัดเกิดอยู่ข้างล่างนะผมทำทำไงดีผมว่าความคิดของผมคือผมจะอุดบล็อกครับแต่ว่าอีกความคิดหนึ่งก็คือจะวางกำแพงแทนนะครับวางกำแพงมันจะง่ายกว่านะครับแหมมาแล้วลูกพี่มาแล้วลูกพี่ผมเยอะนะเนี่ยตั้งแต่ไอ้นี่ก็เป็นลูกพี่ไอ้มิมิก็เป็นลูกพี่เหมือนกัน <laughs> เฮ้ยเอาเรื่องอยู่นะแบงค์ใช้ได้นะสูตรนี้แต่ว่าไอ้เอฟเฟกต์มึงเยอะเกินไป เอฟเฟกต์มึงเยอะชิบหายเอาล่ะ relic มาอย่าอย่าทำอย่าใช้ตอนสู้บอสก็พอนะบางทีผมลายตาผมมองไม่เห็นบอสนะครับ position บอสให้เอาอีกแล้ว deckhand ผมตีไปหกร้อยตัวแล้วนะครับมาอีกแล้วมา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 ต้องงี้ดี งานเร็วใช้ได้เดี๋ยวนี้ว่ะเฮ้ยเนี่ยชอบชอบความมารัวๆนะครับทำอะไรเราไม่ได้เลยครับติดอย่างนั้นผมไม่รู้ว่านี่เขาเรียกว่า bug หรือเปล่านะครับมันจะติดอยู่อย่างเงี้ยนะครับเอาละ อ่าถ้าอย่างนี้ผมก็ตีอย่างนี้ได้เดี๋ยวอ่ะเอาเอาเอาฟรีดิเอาตีฟรีดิอย่างงี้เอาเอาเอาโหตีฟรีโอ้ดีดีดีอย่างงี้ดีเรียบร้อยนะฮะ เออแบงค์สุดยอดแบงค์มันคำนวณมาเรียบร้อยแล้วมั้งเนี่ยอ่ะแล้วครับยิงต่อ เดี๋ยวผมยิงปืนหลังครับแบงค์มันยิงสองปืนหน้าฮะแต่ทำไม damage ผมมันไม่ลงปืนหลังเลยวะนะเปลืองกระสุนวะเฮ้ย มีไง ได้อะไรวะน่ะไม่ได้อะไรเลยนะได้แต่ relic นะครับว่าทำไมอันเดียวไม่พออีกแหละเดี๋ยวไปติดไว้ที่บ้านนะครับเดี๋ยวเอาไปติดด้วยกันนะครับท่านผู้ชมครับเอาไปติดด้วยกันเดี๋ยวของขยะเยอะมากเลยนะครับเดี๋ยวผมจะไปเล่นอ่ายังไงดีล่ะหลังไมค์อีกนะครับก็คือจะไปดูฝรั่งนะครับว่าเขาสอนทำฟาร์มของผลิตยังไงนะฮะเดี๋ยวทำตามเขานะครับแล้วเดี๋ยวจะถ้ามีโอกาสก็จะมารีวิวให้ดูนะครับว่ามันใช้ได้ไหมเป็นยังไงบ้างนะครับระบบการทำงานอะไรประมาณนั้นเนาะอ่าโอเคเราจบเรียบร้อยแล้วนะครับเป็นอีเวนท์ที่สองแล้วนะครับสำหรับคลิปนี้จบหลายรอบแล้ว <laughs> แต่ว่าอัดหลายรอบแล้วเหมือนกันนะฮะกล่องได้ไหมนี่ได้กล่องมาสักกล่องไหมไม่เห็นมัน drop กล่องเลยวะอะไรวะเนี่ยเฮ้ยไม่ drop กล่องงั้นเลยสงสัยเขาจะไม่อยากให้กล่องเรานะครับเอ้ยผมว่ามันยังเหลือเวลาอีกอะครับผมไม่รู้จะเอาเวลาไปทำอะไรอะครับผมอยากตีนี่ครับนี่เลยครับคือที่ผ่านมาใช่ไหมผมอัดคลิปแบบยังไงอะแบบสิบกว่านาทีอะไรเงี้ยมันดูสั้นไปเว้ยผมอยากให้มันยาวกว่านั้นนะฮะนี่เลยครับเราจะมาพาตีนี่เลยเอเทเอเทอะไรวะนะ เอเทเนียนะครับเอเทเนียคริสตัลใช่ป่าวะเอเทเนียคริสตัลอะไรวะนะฮะขอตีเล่นๆหน่อยละกันนะครับโอ้แต่ได้ผมได้ดาบมาแบบเจ็ดอันเลยเหรอ
ไอ้ที่
เจ็ดเล่มโอ้เก็บเก็บไว้นี้ก่อนนะครับโอ้นี่ไงได้ Black Spot มาครับ Black Spot นะครับมันโดน nerf ครับผมก็คือเมื่อก่อนมันจะบินเร็วกว่านี้อีกนะแต่เดี๋ยวนี้คือได้แค่นี้โอ้น่าสงสารก็เป็นของที่ได้จาก Flying Dutchman นั่นเองนะครับมีโอกาส ยี่สิบเปอร์เซ็นต์ ที่จะได้ลืมบอกเลย <coughs> โอเคเรามาตีเอเทเนียคริสตัลสักหนึ่งรอบแล้วกันนะครับครั้งที่แล้วผมตีไปนะครับแบบยังไงนะสาธิตให้แบงค์ดูไงว่ามันคือยังไงนะครับก็ได้กาโตเอกมาแล้วก็ได้ Dragon Egg มานะครับเดี๋ยวเราจะไปตีเอาอีกรอบหนึ่งนะครับดูดิว่าจะได้อะไรเพิ่มเติมไหมเอาละฮะก็ผมยังไม่ตีบอสเหล็กนะครับมันอาจจะได้ของที่ไม่ได้เยอะนะครับเพราะมันถึงแค่ wave ห้านะครับ wave ห้าก็คือแบบช่วงที่ห้านะครับก็มันก็จะไม่มีต่อแล้วนะพอถ้าเราสู้กับบอสอะไรต่อไปเรื่อยๆนะครับมันก็จะมี wave เพิ่มขึ้นมานั่นเองก็จะเป็น wave หก wave เจ็ดอะไรประมาณนั้นโอเคครับ กดคลิก ถ้าเรามีเพชรนะครับ ก็กดคลิกที่นี่ได้เลย คลิกขวานะครับนะก็มาแล้ว วิธีการเล่นนะครับก็คือไปคุยกับพ่อค้านี่เลยนะครับไอ้ คนหัวโล้นๆนี่เลยนะครับนี่ครับ Tavern Keep นะครับผมเขาก็จะให้มานะครับให้ Eternal Crystal หรือเปล่าไม่แน่ใจ Medal Medal ใช่ใช่ใช่แล้วก็ไปซื้อของมานะครับ ก็ซื้อตัวนี้มานะครับ แล้วก็ซื้อเพชรมา ก็ไปดูดูเอานะครับเอาละเห็นไหมเล่นง่ายนะครับ เพราะว่ามันก็แค่ มีห้า wave นะครับ ถ้าเป็น wave หก wave เจ็ดนี่ก็จะยากขึ้นมาหน่อย มันจะมีตัว Orc มาด้วยนะครับเฮ้ยแต่ว่าพื้นที่พื้นที่นี้ต้องกว้างด้วยนะครับ ถึงจะเล่นได้นะครับนี่ผมได้เคลียร์พื้นที่แบบ แบบใหญ่พอสมควรเลยนะ คือเป็น arena เนี่ยเอาไปเล่นเลย wave สองรีบมาโอเคครับ wave สองมาแล้วครับ จะมีตัว เอ่อ Ethereal Goblin Ethereal Goblin Bomber นะอ่าผมคิดว่า ไอตัวพวกนี้น่าจะมาเกจากเกมอื่นนะครับ โอ วัน Army เนี่ยฮะน่าจะเป็นกิจกรรมจากเกมอื่นนะครับ ที่เขาแบบ collab กัน ผมก็ไม่รู้เลยว่าเกมเขาเป็นยังไงนะครับแต่เห็นใน Terraria นะครับโอเค รอ wave ต่อไปครับอ่ามาแล้วครับผมต่อไปครับมีเพิ่มขึ้นมานั่นคือ Ethereal Javelin Thrower นะครับตัวปาหอกนะครับผมไหนดูที่หน้าหน้านี่ไงนี่ไงตัวสูงกว่าเพื่อนเลยนะเอาเลยปาหอกดิเพื่อนเอามันไม่ปาใส่เราเหรอไม่ปาใส่เราโอ้นี่ไงปาแล้วโอ้โหเอาเรื่องอยู่นะนี่ไง Pirate ผมนะครับลูกลูกสมุนเรือผมเอาเรื่องนะเอาเรื่องอยู่นะ <laughs> เดี๋ยวไอ โอ วัน Army เดี๋ยวเราจะมาตีจริงๆจังอีกรอบหนึ่งนะครับนี่มันตีง่ายๆไงก็เลยไม่ต้องจริงจังนะครับมา wave สี่ครับผม wave สี่เพิ่มตัว Ethereal Wyvern มาครับตัวบินบนฟ้านั่นเอง แหมถ้าตัวบินบนฟ้านี่บอกเลยว่าน่ารำคาญพอสมควรเลยนะครับ นี่ไงนี่ไงนี่ไงมาแล้วมาแล้วตัวสีชมพูเชียวนะเพื่อนนะ น่ารักน่าชัง ไม่เหมือน wyvern สีขาวในเกมนี้บอกเลยว่าตียากเหมือนกันนะครับ wyvern ในเกมนี้ เกมที่หมายถึงก็ Terraria นะครับนะไอ้แบงค์โดนฆ่าโดย wyvern หลายรอบแล้วนะ หน้าจอมันเล็กไงครับไอ้แบงค์ มันก็เลยมองไม่ค่อยเห็นนะโอ้ ดูดูลูกสมุนผมนะครับแบบ <laughs> ใส่สีเข้าไปนะครับมันเหมือนแบบ power up ตลอดเวลาอะไรประมาณนั้นแต่จริงๆไม่ใช่นะครับผมย้อมสีนะครับมันก็เลยเป็นสีอย่างนี้นะมันไม่ได้ power up อะไรนะ อะไรอะ Dark Mage นะครับ พ่อมดมืดอย่างนั้นแหละ หน้าตาเป็นไงวะ ยิง wyvern ก่อนเลยชื่อ wyvern ใช่ไหม ไหนวะ Dark Mage นี่เหรอ Dark Mage ใช่ป่ะไม่ใช่
เออมันอยู่ฝั่งพ่อ
เอ้าโอ้โอ้ wyvern มันเอาอยู่เรื่องอยู่นะ นี่ไงนี่ไงเรียบร้อย
มันตาย
Dark Mage เหมือนจะเป็น mini boss ของกิจกรรมนี้นะครับ เยี่ย เรียบร้อย ชนะครับผมใสๆชิวๆเอ้ยชิวๆเลยครับได้อะไรมาบ้างแบงค์โอ้ได้เหมือนกันเลย
แอบตาม
เฮ้ยเจ๋งอะฮะ
โอ้
เจ๋งได้ป่ะ มันเป็นเหมือนไอ้นี่เลยครับไอ้ผมไม่แน่ใจว่ามันเหมือน surfboard หรือเปล่านะครับแต่มันบินได้แค่นี้โอ้เป็น ที่ขี่นะครับโอ้เจ๋งเจ๋งอยู่นะ
สลามครับ
แต่ slime จะเร็วกว่าไหมโอเคนะเมก็เป็นเหมือนของตกแต่งอะไรเอ้ยไม่ใช่ของแบบใส่สวยๆงามๆไปนะครับโอเคแต่ว่ากิจกรรมนี้จะได้จากมีกาโตะเอกด้วยนะครับก็คือได้ตัวกาโตะมานั่นเองนะฮะชอบแมวมาผมเลี้ยงแมวเพราะฉะนั้นนี่เลยไหนนะกาโตะผมอ๋อนี่ครับได้ dragon egg มาด้วยนะครับแบงค์เมื่อได้มานะครับ แล้วกาโตะผมอยู่ไหนล่ะ
มีนี่แหละ
โอ้ต้องกดออกต้องกดก่อนนะครับนี่ได้มาแล้วฮะนี่แมว แมวคอปเตอร์ไม้ไผ่นะน่ารักมาก <laughs> ชอบมากเลยนะฮะ เอาแบงค์ได้ไข่มังกรมาสองอันเลยเว้ยสุดยอดนะครับโอเคกลับบ้านกันดีกว่านะครับกลับบ้านกันดีกว่า เออพี่ก็ได้ trophy มา what ให้ trophy ด้วยแหละอ๋อเจ๋งเจ๋งเจ๋ง
แต่อันนั้น
trophy เดี๋ยวทำห้องติด trophy อีกทีนึงนะครับเดี๋ยวนี้มันจะทำห้องเยอะเกินไปแล้วนะครับ ห้องไอ เก็บชุดก็ทำแล้วนะครับ ห้องตรงนี้ก็ขยายเพิ่มอีกนะครับเคมาติดนี่เลย โป๊ะเข้าไป Flying Dutchman เอาติดติดเบี้ยวอีก โอ้เหมาะสมมันดีเว้ยสีทองทองเลยเราได้แพลตฟอร์มสีทองมานี่หว่าเนาะโอเคครับสำหรับ อี พี นี้หมดเวลาแล้วนะครับใครที่ชื่นชอบก็อย่าลืมกดไลค์ให้ผมนะครับผมใครที่อยากดูด้วยกันนั้นก็อย่าลืมกด Subscribe และกดกระดิ่งให้ผมด้วยนะครับผมใครที่ยังไงดีล่ะอยากให้พวกเรา มีชื่อเสียงเพิ่มขึ้นนะครับหรือว่ามีคนรู้จักเรามากขึ้นนะครับก็อย่าลืมที่จะกดแชร์ให้คนอื่นได้เห็นนะครับว่าพวกเราเล่นอะไรกันบ้างนะครับกระจอกกันแค่ไหนอะไรประมาณนั้นเนาะโอเค <laughs> ผมก็ต้องขอตัวลาไปก่อนนะครับวันนี้นะครับบ๊ายบายครับ
บ๊ายบายครับ